สวัสดีเพื่อนๆชาว IGamePCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาจัดชุดครบเซตครบชุดนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าตอนนี้ หูฟังกับขาตั้งหูฟังเนี่ยมันอยู่ในกล่องนะครับ ยังไม่ได้แกะก็เลยยังไม่ได้มาตั้งโชว์ แต่จริงๆแล้วมีด้วยนะครับอ่ะก่อนที่เราจะมาไล่สเปคเครื่องกัน วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆ ให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปใช้แล้วก็เอาไปแนะนำคนต่อๆไปกันได้นะครับ วันนี้ช่วงนี้นะครับไวรัสโคโรนาเนี่ยค่อนข้างที่จะระบาดนะครับ ทั้งทั่วโลกเลยก็ว่าได้ วันนี้ก็เลยมีเกร็ดความรู้จาก iGamePCcom นะครับ ก็คือเรื่องการใช้แมสนะอ่าการใช้แมสเพื่อนๆสังเกตไหมว่าการใช้แมสเนี่ยทำไมมันมีหลายสีจังสีเขียว สีฟ้า สีดำ สีอะไรก็แล้วแต่ วันนี้จะมาแนะนำว่าแมสที่มีคุณภาพที่สุดนะครับดีที่สุดก็คือแมสสีเขียวนะอ่าตัวแมสสีเขียวเนี่ยจะกรองอากาศได้กันฝุ่นได้ แล้วก็กันพวกแบคทีเรียต่างๆได้ดีกว่าสีอื่นๆ รวมไปจนกระทั่งพวกเกี่ยวกับเชื้อไวรัสต่างๆ ก็สามารถที่จะกรองแล้วก็กันได้ด้วย อันนี้จะดีกว่าสีอื่นๆนะ สีอื่นๆที่ลองลงมาก็ลองไปศึกษากันดู แต่วันนี้มันแนะนำในสีที่กันและดีที่สุดของแมสปิดจมูกนะครับ อ่ะ พอโอเค ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับความเป็นห่วงของ iGamePCcom นะ ตอนนี้ iGamePCcom ก็จะทำการใส่แมสด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ได้ซื้อมาไว้แล้วนะครับ เป็นกล่องเลย อ่ะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่น บาทได้สเปคอะไรบ้าง มา เรามาไล่สเปคกันแล้วเราก็มา test เกม Free Fire กันนะครับ ชุดนี้เน้น Free Fire นะ จาก ลูกค้าปทุมธานี ขอชุดนี้นะครับ เอาไว้ให้ เอาไว้ให้เล่นนะครับ เล่นเกม Free Fire นะ เรามาดูกัน สเปคมาไล่กันก่อนเลยนะครับ เอา เอ็ม หกสิบ ก่อนดีกว่าสเปคนะครับ ตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สี่แกน สี่หัว speed สามจุดศูนย์ เลยนะตัวนี้ แล้วก็ได้แรม ดี ดี อาร์ สาม แปด จิก บัต หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แบบ Dual Channel สอง ตัวนะ เหมือนกันนะครับ เป็นของ Kingston ต่อไป เอส เอส ดี ตัวนี้ก็ให้ เอส เอส ดี ด้วยเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ตัวนี้รัน Windows อย่างรวดเร็วแน่ๆ แล้วก็ยังให้ ฮาร์ดดิสก์อีกนะ ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ อ่า ฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์คือ หนึ่งพัน จิกนั่นเอง เอาไว้เก็บข้อมูลลงเกมได้ ดูหนังฟังเพลงก็เอาไว้ยัดไว้ในนี้ก็ได้ เป็นร้อยๆเรื่องก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน ต่อไปการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเป็น G อ่า การ์ดจอเป็น เอ เอ็ม ดี เอช ดี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้แรงแรงแรงเป็นหนึ่งจิก ดี ดี อาร์ ห้า เลยนะ อ่า ตอนนี้เรามา test เกมพับ อ่า เกม Free Fire จะพับดีแล้ว เดี๋ยวไป test เดี๋ยวไป test แล้วกัน เกม Free Fire นะครับ กับชุดนี้ได้อุปกรณ์ครบเซตครบชุดนะ เดี๋ยวมาไล่กันว่าได้อะไรบ้าง เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง แผ่นรองเมาส์ ตัวรับ Wi-Fi ก็ให้ด้วยเหมือนกัน ตัวเคสเป็นของ Tsunami อ่า Tsunami ตัวนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี สี่ ตัว อ่าเรามาดูกันก่อน เป็นไฟ อาร์ จี บี สี่ ตัวนะครับ นี่ ด้านด้านหน้า สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม สามารถปรับโหมดปรับแสง แล้วก็ปรับการวิ่งของพัดลมได้ด้วยนะ แบบอยากจะให้มันเป็น เล่นโหมดแบบไหนก็กดปรับกันได้นะ อุปกรณ์ด้านในมีจัดสายไฟให้เรียบร้อย กับจอ ลูกค้าขอเพิ่มจอนะครับ เป็นจอใหญ่ขึ้นจาก สิบเก้า นิ้วนะ ก็เพิ่มมาเป็น ยี่สิบสาม นิ้ว ยี่สิบสองจุดห้า นี้คือ segment เดียวกันนะครับ นี่การตั้งค่าการปรับโหมด สามารถกดปุ่มนี้ได้ข้างๆกับปุ่มเปิดเครื่องนะ อ่า มีหลายสีมาก แล้วแต่นะเราเลือกเอาบางทีมันจะวิ่ง วิ่งเป็นรูปกงจักรวิ่งเป็นรูปพัดลมใบพัดอะไรเงี้ยเยอะมาก อ่า เป็นสีเดียวก็มีนะครับ สีม่วงก็สวยดีเหมือนกัน อ่า เราเป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ เพื่อในการประหยัดเวลา โอเค อ่า ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีหลายโปรแกรมมากเลยเกี่ยวกับการ ตั้งค่าของเกม เกมแปลงนะครับ เกมแปลงคือเกม mobile เกม mobile เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ อาจจะไม่ได้ใช้สเปคเยอะก็จริง แต่ว่ามันต้องแปลงหลายขั้นตอนมาก แปลงจากแอปมือถือมาเป็น อ่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มันเลยทำให้คอมพิวเตอร์ต้องทำงานหลายชั้น พอพอสังเกตไหมครับ ถ้า ถ้า เราเล่นเกมของเกมคอม พี ซี เองเนี่ย ภาพสวยมาก แล้วก็ เล่นได้ลื่นกว่าเกม mobile อ่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเกม mobile ใช้สเปคสูงนะครับ แต่ว่าแค่ว่าการทำงานมันต่างกันเฉยๆ Battlefield ชุดนี้ก็ลง Battlefield Call of Duty แล้วก็เกมมันเล็กๆอื่นๆให้ไว้ให้เล่นด้วยเหมือนกัน ให้เหมือนจะมี AirDrop ตอนนี้มา test เกม Free Fire นะครับ มีคนเอาไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไหนวะ โดดยิงครับ โดดยิง อ้าว ก็ ครบเลยครับ กระสุนเก็บกัน Free Fire ตัวนี้ rate frame วิ่งอยู่ที่ห้าสิบสาม เหมือนจะมีคนอยู่บนนี้ไหม ไม่มีไปไหนแล้ว ชุดนี้นะครับ ครบเซตไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ ไม่มีระบบผ่อนนะ วิธีการสั่งก็ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้ใน Facebook iGamePCcom นะครับ อาจจะพูดช้านิดนึงนะ เพราะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะเจอคนไหม นี่ไงเจอแล้ว อ่ะ ขยายใหญ่หน่อยก็ได้ เห็นมีน้องๆถามพี่ครับทำไมเล่นจอเล็ก อ๋อจริงๆมันมันปรับให้เป็นจอใหญ่ได้นะกด F เอฟ สิบเอ็ด นี่ เอฟ สิบเอ็ด ปึ๊บ ที่เล่นจอเล็กเพราะว่ามันมันคล่องดีมันมองอะไรแบบเห็นชัดง่าย แต่เป็นจอใหญ่ก็โอเคนี่เจอคนละยิง แตกไหมแตก พี่เป็นคนเล่นจอใหญ่ไม่ถนัดมันมองแบบมันใหญ่เกินเออถ้าแบบนี้โอเคอยู่ อ่าหลังจากชุดนี้นะครับ ทาง iGamePCcom นะอาจจะ เว้นการลงคลิปไปสักระยะหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ทำแทบทุกวันเลยทำคนเดียวเนาะแล้วก็ รับออเดอร์คนเดียวนะดูแลเพจดูแลเฟซ ตอบแชทรับออเดอร์คนเดียวหมดเลยมันก็เลยอาจจะทำให้ บางทีอ่านแชทเพื่อนๆช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ใจจริงอยากอ่านทุกคนเลยอยากตอบให้ทุกคนเลยแต่บางทีเราไม่ทันจริงๆไม่เห็นบางทีมันไม่แจ้งเตือนเลยนะเพจอ่ะ ก็เลยแบบส่วนมากจะ บอกให้เพื่อนๆเนี่ยคนที่ทักมาทางเพจอ่ะเข้าไปทักมาที่ Facebook ได้ไหมเพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนเลยแบบต้องเข้าไปดูเองบางทีครึ่งวันเข้าไปดูทีนึงอ้าวทักมาตั้งแต่เช้าแล้วเราไม่ได้ตอบแล้วก็กลัวลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยรอนะครับ อ่า โอเค กินไก่กินไก่ สำหรับชุดนี้ Free Fire อยากจะให้แนะนำเล่นเป็นของเกม ตัวตัวนี้นะโปรแกรมนี้นี่ Gameloft นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ save save ระบบ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นอย่างเช่นโปรแกรมจำลองอื่นๆนะเวลาเราโหลดมาเนี่ยมันจะมีโปรแกรมแฝงมาด้วยแต่ตัวเนี้ยไม่มีโปรแกรมแฝงมาทำให้เครื่องเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียร ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการ ใช้งานอินเทอร์เน็ตบางทีโหลดโปรแกรมอื่นมาอย่างเช่น โปรแกรม Blue โปรแกรม N อะไรเงี้ยเขาเขาอาจจะมีโปรแกรมแฝงมาให้เราด้วย อยู่ที่เราตั้งค่านะครับเรา ถ้าเราตั้งค่าดีไม่ไม่ติดตั้งโปรแกรมแฝงมาอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้ มีมีเพื่อนๆบางคนนะครับที่ โหลดมาแล้วโปรแกรมอะไรไม่รู้เต็มไปหมดทั้งโฆษณาทั้ง โอ้โห แบบอยู่ดีๆมันก็มาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนี่แหละครับมันมาจากโปรแกรมแฝงแต่โปรแกรมนี้ดีมากเลยนะ มันไม่มีโปรแกรมแฝงมาให้เราเลย มันมีแค่แอปที่ให้เราโหลดแบบ ไม่ต้องไปแบบว่ายังไงอะ ซีเรียสเรื่องโปรแกรมแฝงมาด้วยอ่ะถือว่าดีนะแอปเนี้ย อ่าชุดนี้จริงๆลงเกม Call of Duty ไว้ด้วย อ่ะ Free Fire เรา test ไปแล้ว ปิดไปก่อนเลยกัน คลิปนี้อาจจะรวดเร็วหน่อย ลงรอบเดียว เป็น part เดียวแล้วกัน เราต่อไปเป็น Call of Duty เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราพูดไว้แล้วกลับไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Call of Duty Mobile สนุกดีเกมนี้ เราเล่นแบบ Multiplayer นะครับ เริ่มเล่น Multiplayer เป็นเหมือนเล่นเป็นทีมนะ อ่า เรามาดูกันว่าชุดนี้เล่น Call of Duty Mobile เป็นยังไง ผมว่าสนุกนะ Call of Duty Mobile ในส่วนตัวนะคือชอบ ชอบ ชอบอยู่ แต่โอกาสเล่นน้อยมาก ตอนนี้กำลังรอจับคู่นะ เดี๋ยวเรา skip ข้ามไปรอดู อ้าวมาพอดีเลย มาไหม อ่ะ อาจจะช้า เดี๋ยว skip ไปรอตอนเล่นเลยแล้วกัน อ่ะ มาแล้ว นี่ทีมเรานะครับ นี่นี่คนนี้เป็นทีมสีน้ำเงินของเราหมดเลย ตอนนี้อยู่ในด่าน ด่านอะไรไม่รู้ เฮ้ย เจอแล้ว โอ้โห แตกดิครับ แตกไหม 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 เก็บไปสองครับผม เฮ้ย ระเบิด อือหือ หลบไม่ทัน โดน ดีนะไม่ตาย ไม่งั้นโอ้มันหล่อไปแล้ว สไลด์นะครับ นี่ เก็บไปอีกหนึ่ง โอ้โห หัวแตก เก็บไปอีกสอง Call of Duty Mobile เล่นสนุกสนุก ไลเฟรมวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าสบายสบาย เฮ้ย เฮ้ย มา มา ออกมา อะไรแวบๆ นี่นี่เจอ เจอ เจอ แตกดิครับ ยิงทะลุหมวก จึ๊บปุ๊บปุ๊บ เหมือนจะมีตัวหนึ่งนะ แวบๆแถวนี้ จะเอ๋ ไม่มี ทิ่ม อื้อหือ ทิ่ม ทิ่ม ทิ่มหัวอย่างเดียว ทิ่มหัวอย่างเดียว เอา เอามาไงวะนี่ นั่งก่อน นั่งก่อน อ๋อ มันโผล่มาตรงนี้นี่เอง เกิด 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 แดงๆอยู่ยิงไม่ได้ โอ้โห ไม่ตาย มา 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 อื้อหือ เก็บอีกตัว อืม ตายระเบิดซะ อ๋อ เดินติด ติดรถนี่เอง โอ้ย มันนะ มัน มัน ลองเล่นดูเพื่อน Call of Duty Mobile เล่นแบบ Multiplayer สนุก เรามีไอเทม นี่ อันนี้ฟังก์ชัน เวลายิงได้เยอะๆเนี่ย มันจะขึ้นมา เรากดอย่าง เอฟ ห้า ฟังก์ชัน ห้า เนี่ย แล้วก็ปึ้ม ไม่โดนใครเลยว่ะ อ้าว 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 เต็มเลยว่ะ เก็บหมดดีครับ สี่ตัว เรียบร้อยดิ โอ้โห ยังโหดอะ เจอละ เจอไม้ตัวนึง เฮ้ย นี่ แวบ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  โอ้ไอ้ ไอ้สะท้อนแสงบอกฝ่ายเนี่ย โคตรไม่ดีเลยนะ เดินไปตรงไหนนี่เห็นหมด นี่นี่เจออีกตัวละ มาออกมาออกมา เฮ้ยเจอปุ๊บ เก็บสองนี่ครับ ไม่ตาย เฮ้ยโอ้โหออกมาไงวะ โอ้โหอยู่ดีกระโดดมาเลยตายดิครับงี้โดนลูกซองนั่นไงว่าแล้ว โดดยิงเลยนะตั้ม อ้าวเฮ้ยนี่ก็ตายอีก อ้าวเรามีไอเทมครับ กึบอ๋ออยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ไปไหนหมดแล้ววะ สไลด์ ยิง เก็บสองไหมเก็บสองไหม ดูหลังรถไว้ก่อนไม่ไง อีกตัวหนึ่งตัวนึง ไปไหนละตายแล้ว อ๋อมาแล้วมาแล้ว เก็บหัวดิครับ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ อือหือแตกครับ อ๋อมันจะยิงโดนรถระเบิดได้เหรอทำไมฟันขึ้นวะ อี พี นี้อาจจะนานนิดนึงนะดูดูท่าแล้วมันนะเล่นคนเดียวเลย อยู่ซ้ายมือ โอเคกระสุนหมดไหมยังยังยัง เก็บหมดดีครับอย่างนี้ ออกมาออกมา ไปไหนแล้ว เฮ้ยนี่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  โอ้ยิงดักเลยเว้ย เอากระสุนหมด เอาดิทิ่มไปดิทิ่มไปดิทิ่มไปก่อนทิ่มไปก่อนอือหือโดนทั้งหลัง เอาให้จบวินไปเลยรอบนี้ อันนี้เกม Call of Duty Mobile นะ Call of Duty Mobile เข้าไปเล่นกันได้ สเปค ค่อนข้างที่จะภาพสวยอยู่ อ้าวนี่เรียบร้อยดีครับเรามีไอเทม เอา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 ตึมเก็บไปสองจ้า น่า เอ็ม วี พี แน่จริงๆอ่ะเราเทกันไปเรียบร้อยแล้วเกม Call of Duty Mobile วินวินยังไงก็ชนะ เก็บสองดีครับอันนี้ ตับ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 มีสโลว์ให้ดูด้วยนะ ตึบตึบตึบจะรอดเหรอซูมขนาดนี้ โอเคชุดนี้ ใช้เกม Call of Duty Mobile ไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเกม เกมอะไรดี พับ จี Lite แล้วกันอ่าไม่เอาไม่เอาเอาเป็น พับ จี Mobile ก่อน อ่าเราไปลองเทสกันเดี๋ยวสกิปข้ามไปเลยเนาะ โอเค เรามาดูเกม พับ จี Mobile ตอนนี้เข้ามาโหลดนะครับเอ่อจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราเล่นเกมพวก mobile หรือเกมเกมแอปพวกเนี้ย ค่อนข้างที่จะต้องรอหน่อยนะมันมันต้องแปลง มันต้องโหลดนะพวกแอปพวกอะไรเงี้ยมันต้องโหลดขนาดตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะยังยังโหลดค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหน่อยนะต้องต้องรอหน่อยแบบเวลาโหลดเข้าเกมโหลดแอปโหลดอัปเดตอะไรเงี้ยพูดง่ายๆคือเหมือนมือถืออะถ้ามือถือเรา มือถือเราแรง ก็จะเล่นได้เร็วขึ้น ขนาดมือถือเร็วๆเลยนะ ยังเล่นเกมพวกนี้ยังยังไม่เร็วเลยนะ ยังแบบต้องรอโหลดเหมือนกันเลย อ่า ตอนนี้ rate frame วิ่งอยู่ที่ สามสิบหก อาจจะมีโหลดหน่อยช่วง ช่วงเพิ่งเข้าเกมตอนนี้ สเปคอย่างที่แจ้งนะครับ ไม่ ถ้าเราเล่นเกมพวกนี้ต้องต้องยอมรับว่าสเปคมันค่อนข้างที่จะแปลกกับชาวบ้าน มันไม่ใช่เกมแบบเกม พี ซี ถ้าเป็นเกม พี ซี เนี่ย ความความเร็วความแรง แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน เอลูกเก้าเหรอ อันนี้ใช้ลูกเก้า อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอันแรกให้เราอะ อ่ะร้อยแปดสิบนายก็พอได้อยู่ ตัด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  เกม Call of Duty ที่เล่นไปเมื่อสักครู่นะก็ภาพสวยดี สนุกดี แต่ตอนนี้มาเป็นอ่าเกม พับ จี Mobile rate frame ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้า จะจะบอกว่า ตัวเนี้ยเกม พับ จี Mobile เนี่ยอาจจะใช้สเปคที่ ที่หนักกว่าเยอะกว่านะครับ การเล่นก็ถือว่ากลางๆ ไม่ ไม่ไม่ใช่ไหลลื่นแบบโหลื่นปึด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 เลยหันไปหันมาแบบ โทโบมาก อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่นะ อยากจะแจ้งไว้ก่อนว่า งบหนึ่งหมื่นแต่ได้อุปกรณ์ครบชุดนะ ได้ได้ครบชุดทั้งหมดนี้เลย เล่นเกมได้ขนาดนี้ ได้หลายๆเกมแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ชุดหนึ่งหมื่นนะ เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง แผ่นรองเมาส์ ตัวรับ Wi-Fi ด้วย จอยี่ยี่ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นิ้วด้วย อยู่ในเกณฑ์นี้เขาเรียกว่า segment เดียวกัน แถมเคส อาร์ จี บี เออ ได้ เอส เอส ดี อีก ชุดนี้หนึ่งหมื่นจริงๆ บางทีเราก็อย่า อย่าซีเรียส แบบว่าพี่ครับทำไมหนึ่งหมื่นแต่ถ้าหนึ่งหมื่นเคสอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเค จัดให้แบบ <laughs> แจมๆอย่างแน่นอน อันนี้ที่ที่แจ้งก็คือได้เยอะแล้ว ครบชุดแล้ว แต่ว่าสมมติว่าเราคิดว่าเรา มันยัง อัพได้อีกนะ แล้วก็เอาไปอัพเพิ่ม การ์ดจอเราก็อัพเพิ่มได้นะครับ แรมเราอยากอัพเราก็เอาไปอัพเพิ่มได้นะครับ แต่ชุดนี้ก็จัดให้ครบๆแล้วเยอะๆ อ่า พับ จี Mobile ก็ประมาณนี้ ปั๊บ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  เรามาดูเต็มหน้าดิ ใหญ่มาก ปวดตา เพื่อนๆคลิปบอก โหพี่นี่เล่นอยู่มันก็ลื่นอยู่นะเนี่ย ทำไมพี่บอกไม่ลื่น อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ test test มาหลายชุดมั้ง แล้ว เราเราสมมติไป test สองหมื่นเงี้ยสองหมื่นบ่อยๆ แล้วมันก็เลยอาจจะชิน เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเพื่อนๆบอก พี่ครับ อยากได้งบหมื่นนึงแบบเล่นแบบลื่นๆ มันเราเราจะรู้สึกว่า พอเราเคยเล่นชุดสองหมื่นมาก่อนสามหมื่นมาก่อนเงี้ย มัน เราจะพูดคำว่าลื่นๆได้เต็มปาก เออเออนึกออกไหมเหมือนแบบเราเคยขี่ เราเคยขี่ตัวพันแล้วเราก็มาขี่ตัวสามร้อยแต่คนขี่สามร้อยบอกว่าสามร้อยก็พอแล้ว แต่พอคนขี่ตัวพันเขาเขาจะพูดว่า มัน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 ยังไม่สุดอ่าประมาณว่ามันเล่นได้ มันขี่ได้แต่มันมันยังไม่สุดอ่ะเออประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ถ้าคนที่เล่นเล่นตัว ตัวสามร้อยตลอดเขาอาจก็จะไม่ซีเรียสเขาจะคิดว่าตัวสามร้อยก็ก็แรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นประมาณนั้นเหมือนคนที่เล่นคอมชุดหมื่นหนึ่งก็จะบอกว่าคอมหมื่นหนึ่งแรงแล้ว แต่ถ้าได้ลองไปเล่นชุดสองหมื่นสามหมื่นปุ๊บ ก็จะมีความคิดว่า เออหนึ่งหมื่นเรายังสู้สองหมื่นไม่ได้ อันนี้เป็นตามเป็นตามจริงเลยนะ ยังไงราคาสูงกว่าก็ต้องแรงกว่าจริงไหมเพื่อนๆเออก็ประมาณนั้น แต่ถามว่าอันไหนคุ้มหมื่นหนึ่งคุ้มแล้วที่เล่นได้แบบนี้ก็คุ้มแล้วอ่าอย่างนี้เราก็ดีถ้าเราคิดแบบนี้นะ หนึ่งหมื่นคุ้มแล้วเล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมครบแล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะ อันนี้ก็ได้สองหมื่น สองหมื่นก็ครบแล้วเล่นดูหนังฟังเพลงได้เหมือนกันอ่ะก็แล้วแต่คนคิด แต่ชุดนี้ก็ test ให้ดูกันเห็นๆนะครับ เออ อี พี นี้นานมากเลยนะสิบเก้า ยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ อี พี นี้ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันให้ด้วยนะครับ ของ ช่องทางการติดต่อนะ iGame PCcom นะครับ ทั้ง Channel YouTube และ Facebook หรือจะเข้าไป search กันอยู่ในหน้า Google ก็ได้นะ พิมพ์คำว่า iGamePCcom เจอแน่นอนครับ หน้า Google เราก็มีแจ้งให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะ จะได้ คือเครดิตดีนะครับ มีมีให้ search หาได้หลายๆที่เลย อ่ะยังไงคลิปนี้ก็ฝาก กันไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย